สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาผัดอ่า ผัดพริกแกง ไก่เนาะคนว่าเนาะ ผัดพริกแกงไก่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้มันไผเด้อครับเด้อนี่คือเชฟบ่าวธนสิน channel นะครับเนาะ นี่ให้เบิ่งเนาะ เอาก็ใส่พริกแกงลงไปนี่ครับใส่พริกแกงลงไปอึ๊บเออ ใส่พริกแกงลงไปเนาะครับเนาะ ตามด้วยมะเขือเพิ่นว่าเนาะ กินกับข้าวพี่น้องกินกับข้าวกินเนาะน้ำเช้าๆนี่ มะเขือได้ตามด้วยถั่ว นี่ครับ ถามว่าเผ็ดก็ใส่พริกสดปั่นหน่อยนึง อ่า ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ผงปรุงรส สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องคือแป้งนัวเด้อ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยเออ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เห็นบ่ เริ่มน่ารับประทานแล้วพี่น้องเอ้ย ผัดไปเรื่อยๆ อาหารเช้าของบ่าวธนสิน channel เนาะ อ่ามื้อนี้ใส่หอยนำเห็นบ่นี่คือหอยเนาะครับหอยแมลงภู่ก็ใส่ลงไปนำ อยากใส่หอยก็ชอบหอยก็ใส่หอยเนาะครับนี่หอยตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะ นี่เอาลงไปนำ ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง คนละสูตรเนาะคันอยากแซ่บแม่ก็มีน้ำกะทิใส่จักน้อยหนึ่งเออแค่น้อยหนึ่งก็ได้แล้ว เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ น่ารับประทานบ่ครับ แล้วก็แซ่บเบิ่งอ่ะ โอ้ อร่อยอร่อย สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่ครับนี่ ให้เบิ่งแต่อันนั้นเนาะบ่ได้เบิ่งคนเลยโอ้ เห็นบ่พี่น้อง เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว นี่ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ น่ารับประทานบ่นี่ ผัดเขาเรียกว่า ผัดพริกแกงไก่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ผัดพริกแกงนั่นล่ะเอ้า เอาซ้ำนี้เลยเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวธนสิน channel สวัสดีครับ